ดวงตาที่สามเครื่องรางดึงดูดเงินอีกหนึ่งความเป็นมงคลค่ะ ดวงตาที่จะมองหาโอกาสช่องทางการเงินการงานและโชคลาภใหม่ๆมาให้กับเรา หลายคนรู้ความลับของศาสตร์การเงินนี้นะคะ ชินแสหลายท่านบอกนะคะ ให้พกพาดวงตาที่สามเครื่องรางดึงดูดเงินนี้ไว้ที่กระเป๋าสตางค์แล้วไว้หันมาไว้ด้านนอก เปรียบเสมือนเป็นดวงตาที่มองหาโอกาสช่องทางการเงินการงานและโชคลาภใหม่ๆมาให้กับเรา เขาจะเป็นลักษณะของดวงตาอียิปต์โบราณสายลากลงมาแบบนี้นะคะ หลายท่านเรียกว่าดวงตาราค่ะ ซึ่งนอกจากจะมีดวงตาที่สามเครื่องรางดึงดูดเงินแล้วนะคะ ด้านในจะมีทั้งยันพลังตัวเลขและยันคาถานะคะ ที่หนุนการเงินโชคลาภณเมตตา อย่างเช่นพุทธคุณนโมพุทธายะที่อยู่ในพระคาถาเงินล้าน หนุนเงินก้อนใหญ่หนุนเงินหลักล้าน ยันพลังตัวเลข สี่สองแปดเก้า และ หกสามเก้าห้า หนุนการเงินที่มาจากโชคลาภและการเงินที่มาจากณเมตตา พุทธคุณของยันเศรษฐีและยันนำโชค ซึ่งยันนำโชคนี่หลายคนมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ เก็บเงินไม่อยู่เสี่ยงโชคไม่ค่อยได้เฉียดไปเฉียดมา บางคนก็มีปัญหาเรื่องพื้นดวงปีชงนะคะ พุทธคุณของยันนำโชคก็เป็นอีกหนึ่งความเป็นมงคลค่ะ สายคล้องถอดเก็บได้นะคะ รุ่นนี้หางซิปจะเป็นตัวเลขนะคะ ตัวเลขที่มีความหมายเน้นในเรื่องของการเงินที่มาจากโชคลาภและการเงินที่มาจากณเมตตา ใบยาว เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ จะมีเคล็ดลับของการเปลี่ยนดวงการเงินจัดส่งไปให้พร้อมกับกระเป๋าสตางค์ทุกใบนะคะ